วันนี้เราอยู่เมือง Shanghai City ที่ Lujiazui ครับที่เป็นสถานที่แหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของประเทศจีนครับ จากนั้นก็มาเดินดูบรรยากาศฝั่งนี้ครับไม่ทราบว่าเราจะหาช่องเข้าไปถ่ายได้ไหม ใกล้ๆฝั่งนู้นเดี๋ยวเราจะหาช่อง เข้าไปถ่ายนะ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เม้งคอนหวันครับวันนี้เราก็พาเพื่อนมาเที่ยวอีกเช่นเคยครับสำหรับ Shanghai City หรือว่าเมือง Shanghai City ประเทศจีนนะครับผมก่อนที่จะไปชมนั้นว่าเราจะพาเพื่อนๆไปรับชมบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยว ในเมืองเซี่ยงไฮ้ที่ไหนนั้นฝากเพื่อนๆที่รับชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube เม้งคอนหวันด้วยนะครับผม ตามเราไป let's go ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ สถานที่ท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวครับที่ติด 10 อันดับ ในเมืองเซี่ยงไฮ้ฮะซึ่งเป็นสถานที่ เป็นตึกครับเป็นตึกแล้วก็ ผู้คนนั้นชอบมาเที่ยวกันไปดูฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่เลยครับด้านหลังของเราจะเป็นหอไข่มุกนะครับผม เราก็สักครู่เราจะเดินพาเพื่อนๆ ไปรับชมบรรยากาศ ตรงนี้ครับว่ามันมีตึกอะไรกันบ้างและหลังจากนั้นเราจะพาเพื่อนๆเข้าไป วันนี้เราได้จอง ตึกเซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์ชั้นที่ 52 ครับเราจะไปกินกาแฟบนนั้นกันก็เดินเราไปดู บรรยากาศ หอไข่มุก เรามาดูบรรยากาศหอไข่มุกกันก่อนครับจากตอนนี้ฮะเราอยู่ที่นี่เลยครับ การเดินทางที่นี่ครับก็ติดรถไฟลาย 2 ลาย 14 ครับ สะดวกสบายครับ ถ้าใครจะเดินทางมาก็สถานีรถไฟก็ Lujiazui นะครับผมลาย 2 กับลาย 14แล้วนี่ครับเป็นตึก ปกติฝั่งซ้ายมือเป็นสถานีรถไฟเมื่อสักครู่เราเดินขึ้นมาจากตรงนี้ครับ จากนั้นเราก็จะเดินไปฮะไปใกล้ๆ ไปบนสะพานลอยที่เขาเรียก ไปบนสะพานลอยครับที่เป็น วงเวียนสะพานลอยครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหอไข่มุกนะ ข้างบนนะ เราไม่ได้ขึ้นไปนะครับผมวันนี้เราไม่ได้ขึ้นตึกนี้เราไม่ได้ขึ้นหอไข่มุก เราจะไปขึ้นตึกเซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์ชั้น 52 กินกาแฟกัน จากนั้นเราก็ต้องเดินไปหาสะพานลอยครับขึ้นไปบนสะพานลอยไปดูจุดที่เขา ชอบมาถ่ายรูปกัน ตอนนี้บรรยากาศก็แดดออกฮะอากาศก็ 24-25 องศาครับบรรยากาศ ไม่ร้อนไม่หนาวเกินไปครับ ก็ถือว่าโอเคจากนั้นเราไปหา สะพานลอยอยู่ตรงไหนครับเนี่ย สะพานลอยอยู่ตรงไหนตึกด้านหลังก็โอเคครับตึกด้านหลังก็สวยดี ตรงนี้จะมีแต่ตึกครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ชื่อว่า Lujiazui ฮะ จากนั้นเราก็เดินมาใกล้ๆนี่แหละครับ ใกล้ๆหอไข่มุกทางใต้ตึกนะฝั่งตรงข้ามแต่เราก็ไม่ได้ขึ้นไป มาดูไปใกล้ๆก็ใหญ่มากแล้วก็มีรถบัสด้วย รถบัส2ชั้นครับซื้อบัตรซื้อตั๋วขึ้นนะจอง นี่ครับด้านหน้าเราจะขึ้นไป ถ่ายบนนี้ฮะสะพานลอยอยู่ตรงนี้ครับเจอแล้วสะพานลอย ประตูหนึ่ง แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยตรงนี้จะมีตึก CP นะครับผม ตึก CP ที่ เจ้าของเป็นคนไทยนะ นี่ครับการเดินทางก็ประตูหนึ่งก็ขึ้นมาได้ฮะลาย2แล้วก็นี่นะครับ นี่ไอ้ตึกตรงกลางนี่ครับ ตึกตรงนี้เราจะขึ้นไปบนชั้น52เพื่อนั่งกินกาแฟกันแต่ตอนนี้เราจะพาเพื่อนรับชมบรรยากาศ แถว Lujiazui ก่อนที่มีแต่ตึกอะ ก่อนเดินขึ้นบันไดเลื่อน ตอนนี้เราขึ้นบันไดเลื่อนมาแล้วครับ ด้านหลังนี่ครับด้านหลังเป็นหอไข่มุกวันนี้ท้องฟ้าสีฟ้าเมฆสีขาวสวยงามครับ บรรยากาศสวยงาม เพื่อนๆที่รับชมอยู่ก็สามารถถ้าจะมาเที่ยวติดต่อผมได้นะ ผมพาเที่ยวได้ครับแต่ค่าใช้จ่ายต้องจ่ายกันเองนะ แล้วเราขึ้นมาแล้วครับชั้นบนสะพานลอยชั้น2ก่อนอื่นเราต้องไปตามหา ไกด์ก่อน ไกด์อยู่ไหนก็ไม่รู้นะ ไกด์อยู่ไหนมาดูภาพด้านหน้าฮะ นี่ครับเราขึ้นมาด้านบนแล้ว ตรงนี้ก็เป็น จุด ถ่ายรูปที่นิยม ต้นๆนะครับที่ผู้คน มาเที่ยวแล้วก็มาถ่ายรูปกันตรงนี้ติดหอไข่มุกฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นตึกอันนี้เป็นตึกลิสตึกแฝดคู่กัน จากนั้นเราก็จะเดินผ่านเพื่อนเดินรอบๆฮะไปดูบรรยากาศกัน ฝั่งขวาเป็นหอไข่มุกครับแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับตึกนู้นฮะตึกตรงกลางสีแดงๆนี่น่าจะเป็นตึก CP ครับเจ้าของเป็นคนไทย เจ้าของเป็นคนไทยนะครับผมตรงกลางครับตรงนี้เป็น สะพานลอยวงเวียนครับเป็นถนนวงเวียน6แยก ประมาณนี้ฮะ จากนั้นเราจะพาเพื่อนเดินไป เดินอยู่ตรงนี้สักหนึ่งรอบฮะตามไปครับ อ๋อไข่มุกตรงนี้สูงมากเลย วันนี้เรายังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะไว้โอกาสหน้าเราจะพาเพื่อนๆมารับชมบรรยากาศหอไข่มุกขึ้นไปด้านบนกันว่าจะเป็นอย่างไร จากนั้นเราก็เดินมานี่แหละครับ เดินไปรอบๆเดินให้เพื่อนๆรับชมบรรยากาศแดดออก อากาศ 24-25 องศาครับ ตอนนี้เราต้องเดินตามหาไกด์ก่อนไกด์อยู่ไหนไม่รู้ฮะ ไกด์บอกรออยู่ด้านบน นี่ครับแล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปอีกหนึ่งที่ครับ เขาเรียกอะไรเป็นวงกลมสะพานวงเวียนนะสะพานลอยวงเวียน แล้วแต่จะถ่ายรูปแล้วเลือกเอาแล้วก็มีบริการ ด้านหลังครับด้านหลังเป็นการ รับจ้างถ่ายรูปฮะ ราคาก็ประมาณ 35 ถึง 40 50 60 หยวนนะ 200-300 บาทไทยประมาณ นี้ครับฝั่งขวาของเราเป็นหอไข่มุก แล้วก็เราจะให้เพื่อนเพื่อนชมบรรยากาศด้านหน้าครับ มีหอนาฬิกาดิสนีย์แลนด์ไปดูกัน เราก็มาอยู่ใต้ตึกหอไข่มุกฝั่งนี้ครับ โอ้โหอย่างสูงเลย สูงแล้วก็สวยงามครับ แล้วก็นี่เลยครับหอนาฬิกาดิสนีย์แลนด์ขนาดสาขาย่อมๆมาตั้งอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ย้อนแสงฮะ อันนี้ตำรวจครับตำรวจหรือยามไม่รู้นะ แล้วก็ย้อนแสงนิดนึงครับตรงนี้ ถ่ายด้านหน้าเราดีกว่า ตรงนี้ย้อนแสงครับเรามาดูนี่ครับฝั่งขวาหอไข่มุก โอ้บรรยากาศแดดออกภาพสวยๆงามๆจาก GoPro ฮะ 4K ครับ ภาพนิ่งๆเลยครับ ฝั่งนี้นะเป็นดิสนีย์แลนด์ ดิสนีย์สาขาเล็กๆครับ ขนาดเล็ก ที่มาตั้ง shop ขายตุ๊กตาทั่วไป ก็ประมาณนี้ แล้วก็พาเพื่อนๆเข้าร่มก่อนพาเพื่อนเข้าร่ม แล้วก็มาดูตึก CP ของเจ้าของเป็นคนไทยฮะตรงนี้ ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองนะครับ เมืองธุรกิจฮะ ไปดูกันเข้าร่มก่อน นี่ครับตึก CP ของ คนไทยครับตรงนี้ก็เป็นถนนฝั่งนู้นไกลๆเป็น อีกฝั่งนึงครับที่เรานั่งรถไฟข้ามมาฝั่งนู้นไอ้ตึกคล้ายๆดอกบัว เป็นไอ้นั่นครับฝั่งเขาเรียกว่าเดอะบันฮะหรือว่าไหว้ทาน ตรงตึกดอกบัวน่าจะเป็น People Square นะครับผม แล้วก็นี่ตึก CP ครับเจ้าของเป็นคนไทยตรงนี้ก็เป็นตึกเขาเรียกว่า List Hotel ฮะ ที่มีชื่อว่า List Hotel ข้างในก็เป็นออฟฟิศมีโรงแรมมีร้านอาหารมีร้านเหล้าต่างๆครับ แล้วก็ตึกฝั่งซ้ายมาก็ไม่ทราบนะเป็นตึกชื่ออะไร ก็แผ่นมาทางซ้ายก็เป็นหอไข่มุก หอไข่มุกครับ คิดว่าน่าจะสร้างมาเกือบ100 ปีแล้วนะจากดูผ่านๆ ประวัติใน WeChat ของ ประเทศจีน ก็ไปต่อครับไปดูด้านหน้ากัน ตอนนี้เราตามหาไกด์ไม่เจอเลย ไกด์อยู่ไหนไม่ทราบครับ นี่ครับ วงเวียนถนนวงเวียน นี่ครับเมื่อสักครู่เราก็เดินตรง เมื่อสักครู่เราเดิน มาทางซ้ายแล้วก็วนมาตรงนี้แล้วก็ออกมาทางขวานี่ครับเป็นสะพานลอย ที่ให้ผู้คนหยุดถ่ายรูปกัน ตรงนี้ก็วันนี้วันจันทร์นะครับวันทำงานแต่รถไม่ค่อยเยอะนะตรงนี้ ถือว่าโอเคตรงนี้เป็นจุดวงเวียน ก็ประมาณนี้ครับตรงนี้ แล้วเดินมาตรงนี้ครับเราจะมาเจอไกด์ นี่ฮาวไกด์ ไกด์ เราเจอแล้วครับ你好你好大家好今天在去哪里上厕所啊ตอนนี้ไปเข้า
上海他会在那边呀。
อ๋ออยู่วังจริตจัว
我再过去啊，那边怎么几楼上厕所呀？
ฮะ
那边52楼不知道有没有厕所，先上厕所。
不知道上啊进去ตอนนี้เราก็เข้าไปในตึก CP ก่อนเจ้าของเป็นคนไทยเข้าห้องน้ำนะ เราก็เดี๋ยวออกมาค่อยมาถ่ายครับเราก็ไม่ได้ถ่ายด้านในด้านในก็เป็นร้าน ช้อปปิ้งขายเสื้อผ้าทั่วไปครับแล้วก็มีเนี่ยครับ ศาลพระภูมิที่คนจีนคนไทยมาไหว้ครับตรงนี้ครับ ก็ถือว่ามีธงชาติไทยกับธงชาติจีนนะตรงนี้ ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเขาเรียกซุปเปอร์อะไรครับเนี่ย เราก็ไม่ทราบนะว่าชื่ออะไร มีศาลพระภูมิ โอเคเข้าไปข้างในเราออกมาถ่ายรูปกัน จากนั้นเราก็ไปต่อครับ เราจะเดิน จากหอไข่มุกบนสะพานลอยไปที่ตึกเซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์ชั้น 52 ไปดูบรรยากาศด้านหน้าฮะ เราจะกินกาแฟกันข้างบน นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านหน้าครับตรงนี้ เราจะเดินไปตรงนี้ไปตึกเซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์ตรงกลางนี่ครับตึกที่สูงอันดับ 2 ของโลกหรือเปล่าในปัจจุบัน จากนั้นเราก็ระหว่างเดินทางครับเรามาดูบรรยากาศ ในร่มกันว่ามันสวยงามขนาดไหน ด้านหลังก็ยังเป็นหอไข่มุกอยู่ฮะ แล้วก็มาดูทางนี้ เดินไปครับ การที่เราจะขึ้นตึกเซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์ชั้น 52 นี่ครับเราต้องทำการจองผ่านแอปพลิเคชันก่อนนะครับผม ผ่าน แอปพลิเคชันร้านกาแฟ หรือว่าชั้น 52 เพื่อที่จะ ได้สแกนเขาเรียกอะไร โค้ดเพื่อสแกนเข้าไปฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศการ เดินทางขึ้นไปครับระหว่าง สองข้างทางบนสะพานลอย ตรงนี้ก็เป็นจุด ที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งจุดนะ ผู้คนมา เดินเล่นมาจุดถ่ายรูปกันตรงนี้ครับแต่ตอนนี้เป็นตอนกลางวันครับประมาณเวลาตอนนี้ จะบ่ายโมงแล้วนะครับผม คนก็เริ่มน้อยคิดว่าน่าจะเข้าออฟฟิศไปทำงานกัน อันนี้เราก็มาอยู่ตรงนี้ ตึก3ตึกครับสักครู่เราไปดู ใกล้ๆครับไปดูบรรยากาศ ใต้ตึกกันก่อนเข้าไปในตึกว่ามัน สวยขนาดไหนตามเรามา สำหรับการเดินทาง มาเที่ยวครั้งนี้ชมเมืองก็นี่แหละครับเรามากับเต่าหยู มากับไกด์ครับไกด์คนจีน เฮ้ยไกด์ ไกด์ไปไหน ไกด์ นี่ไกด์ พาไปไหนเนี่ย เข้าตึกแล้วเนี่ย 你要拍照吗 นี่เราเดินเข้าตึกก่อนครับ มันเป็นทางผ่านครับ เดินเข้าไป จากนั้นครับผมเราก็ได้เดินทางมาอยู่ตรงนี้แล้วครับ ข้างล่างตึก เราก็จะเดินเข้าไปข้างล่างตึกขึ้นไปด้านบนนะ ตามเรามาครับผม ถึงแล้วครับเซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์ด้านล่างตึก แต่ก็ต้องไปอีกนะ อันนี้เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เดินทางมาครับ เราต้องเข้าไปอีกใต้ตึกตามเรามา ครับสำหรับการเดินทางเราก็ตอนนี้เรามาอยู่ใต้ตึกแล้วฮะ เราเดินทางมาทางใต้ดินนะครับ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนครับ ชั้น 1 ชั้นปกติฮะ เพื่อที่จะขึ้นไปชั้น 2 แล้วก็ขึ้นไปทางลิฟต์ครับ เราจะขึ้นลิฟต์ขึ้นไปบนชั้น 52 กันตามเรามา จากนั้นเราก็มาเดินขึ้นลิฟต์ครับ หาลิฟต์ที่เป็นชั้น 50 ชั้นลิฟต์ 0 ชั้น 1 ถึงชั้น 52 ครับ เราจะขึ้นไปได้บนสุดพอดี มาดูลิฟต์กัน ไม่มีแวะระหว่างทางนะครับผม ลิฟต์ตัวนี้นิ่งมาก ความเร็วตอนนี้อยู่ที่ 100 กิโลเมตร หูอื้อมาเลย
要把这个找出来。
หูอื้อหูอื้อถึงแล้วครับ จากนั้นเราก็ไปให้เขาสแกนบาร์โค้ดอันนี้ฮะแล้วเราจะเข้าไปได้ครับ เราจองไว้ที่เที่ยงครึ่งถึงบ่าย 2ครับ ชั่วโมงครึ่ง ถึงแล้วครับ ร้านกาแฟตรงนี้เราไปดูกัน พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศร้านกาแฟที่นี่นะ ถึงแล้วครับ จากนั้นให้เขาสแกน อันนี้ก็จะเป็นร้านหนังสือทั่วไปร้านเงียบร้านหนังสือเราจะมีชมวิวต่างๆครับผม ที่นี่ก็เงียบๆนะเสียงดังไม่ได้ นี่เป็นร้านหนังสือครับ นี่ครับจากเมื่อสักครู่เราบอกว่าจองผ่านแอปร้านช็อกโกแลต ผ่านร้านกาแฟร้านนี้ครับเราจะมาชมบรรยากาศได้ครับร้าน กาแฟร้านนี้ได้ไปชมบรรยากาศบนตึกเซี่ยงไฮ้รอบๆเมืองเซี่ยงไฮ้ครับบนชั้น 52 ด้านนอกประมาณนี้ครับ เมื่อสักครู่ครับเราก็ได้สั่งกาแฟไปแล้วนะ สั่งกาแฟ จากนั้นระหว่างรอกาแฟครับเราก็พาเพื่อนมาชมบรรยากาศนี่เลย
那你找位子吧，他响了已经。你去找位子。
นี่ครับบรรยากาศชมเมือง เซี่ยงไฮ้ฝั่งปูตงครับตอนนี้เราอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ไหนครับเนี่ย People Square ตรงนี้ นี่ครับบรรยากาศบนตึกเซี่ยงไฮ้ชั้น 52 ของประเทศจีนครับ ประมาณนี้ฮะเราจะเดินไปดูรอบๆนี่ก็ผู้คนบนชั้นนี้ก็โอเคครับหนาแน่นนะเยอะแยะ มีทั้งวัยรุ่นมีทั้งคนทำงานครับมา กินกาแฟแล้วก็มาชมเมืองกัน ก็มีประมาณครึ่งนึงไหมเดินรอบได้ไหมเนี่ย ไม่น่าจะเดินรอบนะประมาณครึ่งนึงครับทางด้านหน้าเขาปิดนะ เราก็ดูประมาณนี้แล้วกัน ทางนี้ปิดครับนี่ร้านกาแฟดูชม บรรยากาศ ชมเมืองเซี่ยงไฮ้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ไปหา ที่นั่งก่อน หาที่นั่งกินกาแฟกันก่อนนะว่าจะนั่งตรงไหนดี มีที่นั่งไหมเนี่ย ผมจากนั้นเราก็
谁知道他是单个？
มาซื้อ มากินเค้กครับบน ตึก เซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์ชั้น 52 เนื่องจากเรา เมื่อสักครู่สั่งน้ำครับจะได้ขนมเค้กมากิน ก็ประมาณนี้ครับสักพักเรากินอิ่มเราก็จะพา ไปชมบรรยากาศรอบๆแค่ 180 องศานะกินก่อน ครับ
名字都不叫咖啡，这个我知道，但这两个我以为是水。对啊，我为什么点两个？
โอเคครับก็กินอิ่มแล้วเราก็จะพาเพื่อนมาชมบรรยากาศช้าๆเลยชัดๆว่าตึกเซี่ยงไฮ้ฝั่งอีกฝั่งนึงเป็นอย่างไรก็สักครู่นะไปดูภาพด้านหน้ากัน เราจะถ่ายเริ่มจากมุมขวามือครับไปทางด้านซ้ายประมาณนี้ครับช้าๆแผ่นไปเลยครับ นี่ก็แค่ บน ตึกเซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์ชั้น 52 ครับ ภาพอาจจะไกลหน่อยนะ พอบรรยากาศแสงตกมาก้อนเมฆสวยงามครับตอนนี้ บรรยากาศตอนบ่ายแล้วก็ด้านล่างมีเรือครับ เป็นแม่น้ำขนส่งทางเศรษฐกิจของประเทศจีนเซี่ยงไฮ้ครับ ขนส่งทางเรือครับแล้วก็มีเรือโดยสารข้ามฝั่งมาด้วยนะ นี่ครับประมาณนี้ข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นครับ ก็ประมาณนี้ จากนั้นก็มาเดินดูบรรยากาศฝั่งนี้ครับไม่ทราบว่าเราจะหาช่องเข้าไปถ่ายได้ไหม ใกล้ๆฝั่งนู้นเดี๋ยวเราจะหาช่อง เข้าไปถ่ายนะ ขอเขาสักนิดครับไปถ่าย มุมฝั่งแดดส่องบ้างว่ามัน สวยงามขนาดไหนครับนี่ประมาณนี้ ฝั่งอยู่ตรงครับ โอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับทริปนี้วันนี้ครับช่องเม้งคอนหวันของเรา ไปเที่ยวแล้วก็กลับ วันนี้เราอยู่เมือง Shanghai City ที่ Lujiazui ครับที่เป็นสถานที่แหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของประเทศจีนครับ ก็หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ครับที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube เม้งคอนหวัน ไว้พบกันโอกาสหน้าครับว่าเราจะพาเพื่อนไปรับชมบรรยากาศที่ไหนในเมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนก็ วันนี้ สวัสดีครับ
Hello, it's me.
Bye.
Bye. Bye.
Bye.
See you.
See ya.